สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ ที่ 4 พฤษภาคม 67 นะครับ เช้านี้คนเกษตร ก็จะมาตามดู ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ ซึ่งเป็น ทุเรียนสาวอายุ 3 ปีกว่าๆนะครับ ที่ได้ ฝึก ให้ออกดอกนะครับ ก็ทำคลิป ลงคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชมมาเป็นระยะระยะนะครับ วันนี้ก็มาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นการติดตามผล ขนาดของลูกนะครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่า เป็นช่วงที่ ถือว่าโหดร้ายนะครับโหดร้ายมากๆนะครับ กับสภาพอากาศที่มันร้อนจัดนะครับ ร้อนจัดมากๆนะครับ อุณหภูมิแต่ละวันก็ ไม่ต่ำกว่า 40 นะครับที่นี่ 40 41 42 นะครับ จนไปถึง 43 องศานะครับ เดินผ่าแดด ตอนประมาณ 4 โมงเช้านะครับ 4 โมงเช้า 4 โมงกว่าๆนะครับ จนไปถึง บ่าย 4 โมงครึ่งนะครับเดินผ่าแดด เหมือนกับเรา เดินผ่านกองไฟเลยนะครับ ร้อนสุดๆนะครับ เหมือนจะไม่ไหวนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ มาดูบรรยากาศตอนเช้านะครับ ตอนเช้าของวันที่ 4เนื่องจากเมื่อคืนนี้นะครับ มีฝนตกลงมานะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นผลดีกับทุเรียนนะครับ ฝนตกตอนประมาณ 1 ทุ่มนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ ตามที่ดูนาฬิกานะครับ แล้วก็ตกเป็นเวลา 30 นาที ก็ตกแรงพอสมควรนะครับ จากนั้นก็จะค่อยๆเบาลง รวมๆแล้วนะครับ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 40 นาทีนะครับ บรรยากาศก็เย็นดีนะครับตอนเช้าๆทุเรียนก็จะได้รับอุณหภูมิที่ลดลงมานะครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับ ช่วงที่มีอากาศร้อนๆนะครับ ต้นทุเรียนก็จะมีอาการ ใบยุบนะครับตอนกลางวัน ก็จะมีใบยุบลงมาบ้างนะครับ แล้วก็จะมีปลายใบไหม้นะครับ ใบที่ออกมานะครับยอดที่ออกมาใหม่ก็ไม่ยอมกางนะครับ ไม่ยอมกางแบบปกตินะครับ จะกางออกมาก็จะเป็นเหลืองๆนะครับเหลืองๆเล็กๆนะครับ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะพามาดู ลูกทุเรียน นะครับ <laughs> ลูกทุเรียนต้นนี้ ตอนนี้นะครับ เหลืออยู่หนึ่งเดียวนะครับเหลืออยู่หนึ่งแล้วนะครับ จากเดิมที่มีอยู่2ลูกนะครับ อันนี้ครับ ร่วงไปแล้วนะครับ1ลูก หล่นไปแล้ว ลูกนี้นะครับ จะร่วงหล่นเมื่อ2วันที่ผ่านมานะครับ นี่ครับ2วันที่ผ่านมา กับ ช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ถือว่าอากาศร้อนมากๆนะครับร้อนสุดๆเลยนะครับ ก็จะเข้าไปดูในชมรมนะครับ ในชมรมการปลูกทุเรียนนะครับ ในกลุ่มนะครับในกลุ่ม ที่เพื่อนๆเขาลงมานะครับ ช่วงนี้ก็ทุเรียนก็จะร่วงหล่นเยอะนะครับช่วงที่มีอากาศร้อนนะครับ ลูกขนาด1กิโล ก็ร่วงนะครับ ร่วงกันกราวเลยนะครับ กองเต็มพื้นเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ผมเองก็ ไม่แน่ใจนะครับ ลูกนี้ จะร่วงหล่นเพราะอากาศร้อนหรือไม่นะครับ การให้น้ำผมก็ให้ปกตินะครับ ก็เป็นการให้เช้าเย็นเลยนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ การให้เช้าเย็นผมก็ไม่ได้ให้เยอะนะครับ ให้สมควรนะครับให้ตามสมควรก็คือให้มีความชุ่มนะครับ ไม่ถึงกับ แฉะนะครับ เราก็เช็คดินเอานะครับ อันนี้ครับ ผมจะพาเพื่อนดูนะครับ ดูฝนตกเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ถือว่าตกแรงนะครับ เนี่ยหญ้าที่มันแห้งนะครับมันก็ไหลมากองนะครับ ผมก็มาขุดดินดูนะครับ ก็ถือว่าชุ่มนะครับ ชุ่มลงไปพอสมควรนะครับ ไปดูทุเรียนนะครับ ไปดูทุเรียน ลูกที่เหลือนะครับ เป็นอย่างไร ครับ เหลืออยู่หนึ่งเดียว จะอยู่ ถึงวันไหนนะครับ นี่ครับ ลูกที่ร่วงหล่นไปเมื่อ2วันนะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนี่ครับ จากที่เขาโตมาด้วยกันนะครับ ลูกที่ร่วงหล่นเนี่ยมันจะโตกว่านะครับแต่ก่อนตอนเล็กๆตอนนี้นะครับ ระยะหลังมาลูกนี้นะครับ โตเร็วมากนะครับ มันแซงนะครับเนี่ย ดูครับ2เท่าตัวนะครับ ก็ นี่ครับประมาณนี้นะครับ กำลังขึ้นกระป๋องนมนะครับ นี่ครับ โตแล้วนะครับ ขั้วก็ <laughs> เริ่มใหญ่ขึ้น เหลือหนึ่งเดียวนะครับเหลือหนึ่งเดียว สภาพ กิ่งแขนงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมเก็บไว้เลยนะครับ ดูใบนะครับ ดูใบนี่ครับ ใบที่ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย ไม่กลางนะครับไม่กลางแบบปกตินะครับเนี่ยขาดแล้วนะครับกรอบนะครับกรอบด้วยนะครับนี่ ช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ใบพวกนี้นะครับใบที่กลางนะครับใบที่กลางมานะครับ กลางได้นะครับกลางได้ ช่วงนั้นนะครับ อุณหภูมิก็อยู่ที่36นะครับ36ถึง38นะครับช่วงนั้น ตามที่ผมดูนะครับใบพวกนี้นะครับ แต่พอขึ้น39จนมาถึง40 42 43องศานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เลย นะครับ ถึงเราจะอัดน้ำนะครับ ก็ไม่อยู่นะครับ เอาไม่อยู่เลยนะครับ ใบส่งไม่ได้นะครับ ก็ ขอภาวนานะครับ ต่อไปนะครับ ให้อุณหภูมิมันลดลงนะครับ ลดลง ให้ต่ำกว่า40นะครับ ต่ำกว่า39ก็ยังดีนะครับอยู่ที่38เนี่ยก็ถือว่ายังดีนะครับ ก็อย่าให้ถึง42 43เลยนะครับ ทุเรียนจะทนไม่ได้นะครับ หลายๆต้นนะครับหลายๆต้นก็มีอาการนะครับทุเรียนเล็ก ใบเหี่ยวนะครับใบเหี่ยว ได้รับน้ำฝนวันนี้ก็ น่าจะดีขึ้นนะครับ วันนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับ ทุเรียนนะครับติดตามผล ทุเรียนสาวต้นนี้กันต่อนะครับ3 ปีกว่าๆนะครับที่ผมได้ฝึก ทำดอกนะครับทำดอกลองดูนะครับ จะอยู่ถึงวันไหนนะครับ ดูลักษณะของลูกนะครับ ก็เขียวดีนะครับ เขียวดีนะครับ ถือว่าโตเร็วนะครับ โตเร็ว ก็ให้เขาเหลืออยู่หนึ่ง อาหารก็จะนำมาเต็มที่แล้วนะครับ ตอนนี้ เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนเมื่อวานนะครับ ผมก็ให้ปุ๋ยนะครับ ให้ปุ๋ยไป เป็น 13 13 21 นะครับ เมื่อวานนี้ตอนเย็นนะครับ ผมมาให้ปุ๋ยนะครับ ให้ตอนประมาณ 6 โมงกว่าๆนะครับ 6 โมงเย็นนะครับ 6 โมงเย็น จากนั้นผมก็โชยน้ำตามนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเห็น ท้องฟ้ามันมืดมานะครับ ผมก็เลย ปิดน้ำไว้ก่อนนะครับ มันก็พอชุ่มนิดนึงนะครับ จากนั้นฝนก็เทลงมานะครับ ประมาณ 1 ทุ่ม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ปุ๋ยผมให้ 15 วันครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ จากแต่ก่อนมาให้เป็นปุ๋ย สูตรเสมอนะครับ สูตรเสมอที่ให้นะครับ ก็มาปรับเป็น 13 13 21 นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ